ตอนเด็กๆพวกเราเบื่ออะไรมากที่สุดนะ ถ้าเป็นหลวงพ่อปัญญานันทะนะ ท่านบอกว่า ตอนเป็นเด็กนี่เบื่อ เอาอาหาร ไปแจกเพื่อนบ้าน นะ คือโยมพ่อโยมแม่ของท่านเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจนะ เวลาได้อะไรมาเนี่ยนะก็ นำไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านอยู่เสมอ ได้เนื้อมาก้อนหนึ่งนะ ก็ มาทำเป็นแกง หม้อใหญ่เลยนะ แล้วก็แบ่ง แกงให้ชาวบ้าน ก็เป็นหน้าที่ของนะเด็กชายปั่นนี่แหละนะ ต้องเอาแกงนี่ไปแจก บ้านโน้นบ้านนี้ เวลาได้ทุเรียนนะ สองสามลูกก็มา ทำน้ำกะทินะ หม้อใหญ่นะเป็นขนม ไปแจกชาวบ้านนะ ก็เป็นหน้าที่ของเด็กชายปั่นเนี่ยลูกชาย ต้องเอาไปแจก ได้ปลามาเข่งใหญ่ โยมพ่อโยมแม่ก็แบ่งเป็นกองกองแล้วก็เรียกลูกมาเอา เอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านนะ ให้ทั่วถึง เป็นเช่นนี้อยู่เสมอนะ เด็กก็อยากเล่นนะ แต่ว่า พ่อแม่สั่งเอาก็ต้องทำตาม แล้วก็ทำนี้เป็นประจำนะ ก็ <laughs> เลยบอกว่าเบื่อ แต่ว่าเมื่อท่าน ได้มอง นะกลับมานะถึง เมื่อท่านโตขึ้นท่านก็มองว่าโอ้อันนี้เป็นคุณธรรมเลยนะ มันเป็นวิถีชีวิตเลยนะเป็นคุณธรรมที่ ฝังอยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้านเลย คือชาวบ้านนี่มีอะไรก็แบ่งปันกัน นะ โดยเพราะคนที่นะพอมีกำลังหน่อยก็แบ่งได้มากหน่อยนะอย่างโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อปัญญา อันนี้มันก็มี เป็นเรียกว่าเป็นธรรมดาเลยนะ ในทุกหมู่บ้านหรือว่าทั่วประเทศ นะของไทยสมัยก่อนก็ได้ หลวงพ่อโพธิรังสีนะ ท่านเคยเป็นรองเจ้าอาวาสรองเจ้าคณะจังหวัด เชียงใหม่ท่านมรณภาพไปยี่สิบปีแล้ว ท่านเล่าว่าหมู่บ้านท่านตอนเด็กๆเนี่ยนะ ที่บ้านเนี่ย เวลาทำอาหารเนี่ยทุกวันเนี่ยก็ทำแค่ อย่างเดียว แต่ทำเยอะ แล้วก็ไปแบ่งให้เพื่อนบ้าน ส่วนอาหารอย่างอื่นเนี่ยก็ได้จากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาก็ทำแค่อย่างเดียวเหมือนกัน บ้านนี้ก็ทำอย่างบ้านนั้นก็ทำอย่าง แล้วก็มาแบ่งกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าทำอย่างเดียวแต่ว่าได้กินหลายอย่างนะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะที่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมันก็ทำให้ชีวิตที่ อาจจะดูอัตคัดนะ แต่ก็ไม่ถึงขัดสน เพราะมีการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ชาวบ้านแม้จะยากจนนะแต่ว่าก็รวยน้ำใจ และพอรวยน้ำใจแบ่งปันกันก็รวยความสุขนะ มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันก็ทำให้เกิดความอบอุ่นมั่นคง และปลอดภัยด้วย ขโมยขโจรก็ ไม่มีเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงการฆ่ากันในหมู่บ้านเนี่ย เพราะว่า เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน นอกจากอาหารแล้วเนี่ยนะ บางทีก็เอาแรงเนี่ยมาช่วยกัน เวลาจะ เกี่ยวข้าวเวลาจะ ปลูกบ้านนะ แรงงานก็ไม่ได้มาจากไหนเราก็ เพื่อนบ้านนี่แหละมาช่วยกัน นะ แล้วก็ช่วยกันแบบนี้กันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้อยู่กันได้ด้วยดี แต่ที่เด่นนะเด่นชัดก็คือการเอื้อเฟื้อกันในเรื่องของอาหาร และจริงคนสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เอื้อเฟื้อแต่เฉพาะคนในหมู่บ้านนะหรือคนที่รู้จักกันนะ คนแปลกหน้าเขาก็เอื้อเฟื้อ อย่างในหมู่บ้านนะ หลายแห่งเนี่ย ที่เขามักจะมีคนแปลกหน้า ผ่านไปผ่านมา โดยเพราะนะ มาค้างคืนเนี่ย ชาวบ้านนี่เขาโดยเฉพาะในอันนี้อาจารย์ประมวลท่านเล่าให้ฟังนะท่านเป็นคนภาคใต้แล้วเล่าว่าเนี่ย โยมแม่ของท่านเนี่ยนะรวมทั้งชาวบ้านคนอื่นด้วย เขาก็จะ กลางค่ำกลางคืนนี่ก็จะตำข้าว ตำข้าวทำไมเพราะว่าอาจจะมีคนแปลกหน้าหรืออาคันตุกะ มาค้างคืนสมัยก่อนนี่มันไม่มีโรงแรมนะ คนที่เขาเดินทางที่เขาก็ ต้องมาแวะพักกลางทาง แวะพักแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านนะก็ต้อนรับ นะด้วยข้าวปลาอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ต้องตำข้าวไว้ นะเตรียมพร้อมมาไว้กลางคืน เผื่อจะมีอาคันตุกะหรือคนแปลกหน้ามาพัก เพราะสมัยก่อนมันไม่มีสีข้าวนะไม่มีโรงสีข้าวนะ จะกินข้าวแต่ละทีก็ต้องตำข้าวก่อน นะ ตำข้าวเพื่อจะได้ พร้อมหุงข้าวได้ อันนี้เรียกว่า มีน้ำใจกับคนแปลกหน้านะ เพราะว่าจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ถ้ามานี่ก็ ยินดีต้อนรับนะนอกจากให้ที่พักแล้วก็ยังให้ข้าวปลาอาหารด้วย อาจารย์ประมวลตอนเด็กๆเนี่ยเคยถามแม่ว่าเนี่ย ทำแบบนี้เนี่ยไม่กลัวเขาปล้นเหรอ แม่บอกว่า ไม่มีใครเขาปล้น บ้านคนที่เขา ขออาหารกินหรอก นะ คนสมัยก่อนก็มีคุณธรรมนะ โจรนี่ จะปล้นใครก็ปล้นนะแต่ว่าไม่ปล้นคนที่เขาเคยพึ่งพาอาศัยเคยพักเคยกินข้าว นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะโยมพ่อโยมแม่ของ หลวงพ่อปัญญานั่น เอื้อเฟื้อเกื้อกูลทั้งคนในหมู่บ้านแล้วก็คนแปลกหน้า คนในหมู่บ้านคนอื่นนะ อาจจะโดนขโมยวัวขโมยควายนะ ภาคใต้เนี่ยพัทลุงเนี่ย ไอ้การขโมยวัวขโมยควายนี่มันเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่ว่า โยมพ่อโยมแม่ท่านเนี่ยไม่เคยเจอปัญหานี้เลย มีแต่ว่าคนที่เพื่อนบ้านที่เขาโดนขโมยวัวขโมยควายเนี่ย มาขอให้ท่านช่วย ช่วยไง ช่วยไปช่วยไปเจรจากับโจรให้เอา วัวควายกลับมานะ ท่านก็ทำให้นะโยมพ่อโยมแม่โดยเฉพาะโยมพ่อเนี่ยทำให้ เพราะว่าพอจะรู้ว่าใครขโมย ส่วนใหญ่คนที่ขโมยเนี่ยเขาก็ต้อง พอรู้อยู่บ้างนะเพราะเขาจะเรียกค่าไถ่เรียกเอาค่าไถ่วัวค่าไถ่ควายก็ต้องพอจะรู้ว่าเป็นใคร เพราะเคยเล่าไว้แล้วนะแถวภาคใต้นี่มันมีเสือมีโจรเยอะ พวกนี้ก็มีชื่อมีเสียง พวกนี้ งานอดิเรกคือ ขโมยวัวขโมยควายนะ ไม่งั้นก็ปล้นเลยนะ บางทีก่อนจะปล้นนี่ก็ประกาศล่วงหน้าด้วยซ้ำนะว่าจะปล้นที่นั่นที่นี่ นะ เรียกว่าเปิดโอกาสให้ได้ตั้งตัวแต่ส่วนใหญ่เนี่ย คนก็ไม่สู้หรอกนะก็ยอม อันนี้เนี่ยพอมีเพื่อนบ้านมาขอให้ท่าน ให้โยมพ่อให้โยมพ่อเนี่ยไป ช่วยเจรจากับโจรหน่อยนะ ท่านก็ไปเจรจาได้นะ แล้วก็โจรมันก็เกรงใจ ทำไมเกรงใจนะเพราะว่า เคยกินข้าวนะเคยกินน้ำนะจาก บ้านของ โยมพ่อหลวงพ่อปัญญา เกรงใจ นับถือน้ำใจ นะเมื่อมีคนมาออกปากขอให้ ช่วย นะปล่อยวัวปล่อยควายก็ยอมนะ อันนี้เรียกว่านอกจาก ไม่เคยโดนปล้นแล้วเนี่ยยังสามารถช่วยคนที่ถูกปล้นด้วยนะ ให้เขาได้วัวได้ควายกลับคืน อันนี้เพราะอะไรนะเพราะว่าความมีน้ำใจ ความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อันนี้เป็นวิถีของชาวบ้านสมัยก่อนนะ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยมันนอกจากจะทำให้เกิดความสุขใจแล้ว มันจะเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นหรือมิตรภาพ ไอ้สายสัมพันธ์เนี่ยมันก็กลายเป็น เป็นข่ายใหญ่นะ ที่คอยโอบอุ้มนะเวลาเดือดร้อน เวลาเดือดร้อนก็ เราเคยช่วยเขานะถึงเวลาเราเดือดร้อนนะเขาก็มาช่วยเรา ถึงเวลาเราขาด ก็มีคนมาแบ่งปันให้เรา นะ หรือว่า มันคอยช่วยเป็นหลักประกันว่า จะไม่มีใครเนี่ยมารังแก นะเพราะว่า ได้ช่วยเหลือกันมาก่อนนะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันชาวบ้านก็ต้องพึ่งตนเองนะไม่มีตำรวจไม่มี อำนาจของรัฐบาลนี่จะมา ไม่ว่าจะเป็นบำบัดทุกข์หรือบำรุงสุขนะ งั้นชาวบ้านเนี่ยก็ต้องบำรุงสุขกันเองนะบำรุงสุขด้วยการแบ่งปันกัน นะ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ซึ่งมันก็ต่างจากสมัยนี้นะสมัยนี้เพื่อนบ้านนี่ไม่รู้จักกันบางทีก็ทะเลาะกัน ไอ้ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันก็หายไป หนักนิดเบาหน่อยก็ไม่ยอมกันนะ อันนี้เพราะว่าขาดความเอื้อเฟื้อกัน แต่พอได้เอื้อเฟื้อกันนะมีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะ นะ ปีใหม่สงกรานต์ตรุษจีนอ่ะก็มาแบ่งปันกัน เกิดความเป็นเพื่อนกันเกิดมิตรภาพกันนะ บอกว่าเรื่องราวของระแหงก็หมดไปนะอันนี้เคยเล่าให้ฟังแล้ว ว่า ไอ้ความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านเนี่ย มันหายไปได้นะเมื่ออีกฝ่ายหนึ่ง เริ่มที่จะหยิบยื่นมิตรภาพให้ด้วยการเอาของมาให้เอาขนมมาฝาก จากคนแปลกหน้ากลายเป็นเพื่อนพอกลายเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยเออมันก็เกรงใจกัน พอเกรงใจกันไอ้ที่เคย สร้างความเดือดร้อน รบกวนกันนะมันก็บรรเทาเบาบางลง กลายเป็นการช่วยเหลือกัน เพราะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือกันนี่มันมีประโยชน์ทั้งในแง่ของจิตใจนะ และในแง่ของความเป็นอยู่ นะคนสมัยก่อนเขาก็รู้นะ ถ้าแบ่งปันกัน แม้ว่า อาหารเราจะเหลือน้อยลงเพราะไปแบ่งปันให้เพื่อนบ้านแต่ไม่ได้ความสุขใจ และมันได้หลักประกันแห่ง สวัสดิภาพนะหรือว่า ความสุขนะทางด้านความเป็นอยู่ด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจอย่างเดียว อันนี้เป็นภูมิปัญญาที่ปัจจุบันก็ยังใช้ได้นะถ้าเรามีความศรัทธาในความดีนะ ศรัทธาในความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ยังไม่ต้องพูดถึงว่ามันทำให้อายุยืนมากขึ้นอย่างที่พูดแล้วเมื่อวานนะ ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลทำให้ผู้คนอายุยืนทั้งผู้รับและผู้ให้ อ่าแล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุรงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเมื่อพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพิติโยวิวาชันตุความจานไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ผู้คนผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนา ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ